ออมเงินสั้นรับปีมังกรทองนะคะ ตรงนี้ได้ดอกเบี้ยสูงน่าสนใจไม่เสียภาษีกับเงินฝากออมทรัพย์มังกรทองนะคะ ตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุดจากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เดี๋ยวคลิปนี้ทันสรุปรายละเอียดให้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันนะคะในช่อง Than Money Trick ช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะได้เงินโบนัส เงินอั่งเปานะคะ หรือว่าใครที่มีเงินก้อนอยู่ อยากจะเก็บเงินในระยะสั้นๆ เราอยากจะเก็บเอาไว้ในที่ที่มีความคล่องตัวสูงถอนได้ทุกเมื่อ แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจนะคะ รวมถึงดอกเบี้ยที่เราได้รับเนี่ยไม่เสียภาษีด้วยนะคะ ตรงนี้ทันไปเจอมาอีกหนึ่งตัวน่าสนใจเลยเลยอยากสรุปฝากกันนะคะ ก็คือเงินฝากออมทรัพย์มังกรทองจากธอส.นะคะ ตรงนี้ดอกเบี้ยสูง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เริ่มต้นฝากได้ที่ หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวทันสรุปให้ว่าเหมาะกับใครบ้าง แล้วก็มีเงื่อนไขยังไงนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปสไตล์นี้ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของทันเอาไว้ และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเงินฝากออมทรัพย์มังกรทองคืออะไรนะคะ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเงินฝากออมทรัพย์ประเภทหนึ่งจากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะคะ ตรงนี้จะมีรูปแบบในการฝากและการจ่ายดอกเบี้ยเหมือนเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันนะคะ เพียงแต่ถ้าเราฝากในช่วงที่ธนาคารกำหนด เขาจะมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ ซึ่งดอกเบี้ยพิเศษนี้สูงถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะและดอกเบี้ยที่เราได้รับนะคะของเงินฝากชุดนี้เงินฝากออมทรัพย์มังกรทองตรงนี้รับไปเลยแบบเต็มๆไม่เสียภาษีนะคะและเดี๋ยวถัดมาทันขอสรุปเป็นเงื่อนไขหรือว่าข้อควรรู้ก่อนที่เราจะไปเปิดบัญชีเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะทันสรุปให้สั้นๆห้าข้อค่ะข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยบัญชีนี้จะได้รับดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะเพียงแค่เพื่อนๆทำตามเงื่อนไขนี้ก็คือเราเปิดบัญชีและฝากเงินระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในช่วงเวลานี้เพื่อนๆเปิดบัญชีและฝากเงินเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็คงเงินเอาไว้ในบัญชีนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียงเท่านี้เราก็จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็คือ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตรงนี้ได้รับแบบเต็มๆ ไม่เสียภาษีแต่ถ้าใครนะคะเกิดมีความจำเป็นในระหว่างทางจะต้องถอนออกมาก่อนตรงนี้สามารถถอนได้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราถอนก่อนวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตราดอกเบี้ยที่เราจะได้รับก็จะโดนลดลงมานะคะ จะเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นับตั้งแต่วันแรกที่ฝากตรงนี้เพื่อนๆลองประเมินดูนะคะว่าเงินฝากของเราหรือว่าเงินที่เรามีเนี่ยเราสามารถเก็บเอาไว้ได้ไหมในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ โดยที่ไม่ถอนออกมา เพราะว่าเราจะได้รับดอกเบี้ยสูงแบบคุ้มค่านะคะ และพอถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนๆก็สามารถฝากถอนได้ตามปกติ เพื่อนๆอยากจะถอนก็ถอนได้เลย หรือใครอยากจะฝากต่อก็สามารถทำได้ โดยหลังจากนั้นนะคะ เราจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์แบบปกติค่ะข้อควรรู้ที่สองนะคะ ก็คือขั้นต่ำในการฝากสามารถเริ่มต้นฝากได้ที่ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนๆจะฝากครั้งเดียวก็ได้ หรือจะฝากหลายครั้งก็ได้ ภายใต้ระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ระยะเวลาในการเปิดบัญชีและรับฝากตรงนี้เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆจะต้องฝากเงินในช่วงนี้เท่านั้นถึงจะได้รับอัตราดอกเบี้ย สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและข้อที่สี่นะคะ ตรงนี้สามารถฝากได้ที่สาขาเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ใครสนใจไปติดต่อธนาคารอาคารสงเคราะห์ใกล้บ้าน เพราะบัญชีนี้ไม่สามารถฝากผ่านแอปพลิเคชันได้ และสุดท้ายข้อควรรู้ที่ห้านะคะ ก็คือการจ่ายดอกเบี้ย ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้ง ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนและ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สำหรับใครที่สนใจเงินฝากตัวนี้นะคะ อยากได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษก็คือ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าพูดกันหรือว่าเทียบกันในอัตราของออมทรัพย์เนี่ยถือว่าได้สูงนะคะ ก็ทำตามเงื่อนไขนี้ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของเงินฝากตัวนี้นะคะ เดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปเพื่อศึกษาเพิ่มเติมกันได้ และก่อนที่จะจบคลิปนะคะ ท่านขอสรุปสั้นๆ สองข้อ ว่าเงินฝากออมทรัพย์มังกรทองจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะคะ ตรงนี้เราเช็คดูแล้วว่าเหมาะกับเราไหม ถ้าเหมาะกับเราเราก็ค่อยตัดสินใจไปฝาก แต่ว่าถ้าไม่เหมาะก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรารู้เอาไว้ว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะะเดี๋ยวท่านสรุปให้ค่ะ เงินฝากออมทรัพย์มังกรทองเหมาะกับใครนะคะ ข้อแรกก็จะเหมาะกับคนที่มองหาแหล่งพักเงินในช่วงสั้นๆ ที่มีความคล่องตัวสูงนะคะ ตรงนี้ดอกเบี้ยถือว่าน่าสนใจ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และดอกเบี้ยที่เราได้รับตรงนี้รับแบบเต็มๆ ไม่เสียภาษีและสองนะคะก็จะเหมาะกับคนที่มีเงินเย็น ตรงนี้เราสามารถฝากเอาไว้ได้ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปีหลังจากนี้ หลังจากที่เราไปเปิดบัญชีแล้วก็ฝากเงินเราก็คงเงินฝากเอาไว้นะคะ ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เข้าเงื่อนไขในการรับดอกเบี้ยพิเศษก็คือ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆลองดูกันว่าบัญชีนี้จะเหมาะกับเราหรือเปล่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านก็มาแค่นี้หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆที่กำลังมองหาการเก็บเงินในระยะเวลาสั้นๆ เดี๋ยวรายละเอียดท่านจะใส่เอาไว้ด้านล่าง ตรงนี้เพื่อนๆลองดูแล้วก็ประเมินนะคะ ว่าเหมาะกับเราไหม ถ้าเหมาะก็ไปต่อไม่เหมาะก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่น่าสนใจอีกเรื่อยๆ ท่านก็จะนำสรุปมาฝากกันแบบนี้นะคะ ใครอยากดูทันรีวิวหรือว่าสรุปผลิตภัณฑ์การเงินอะไรที่เราดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจจัง สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ตรงไหนดี แล้วตรงไหนน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ท่านจะหยิบจับนำมาสรุปแล้วก็เล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องของทันเอาไว้ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับทันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย